แปลงนี้ สิบเอ็ด ไร่ ขายไร่ละ เก้าหมื่น บาทนะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนตอ อำเภอขาณุ จังหวัดกำแพงเพชร ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ แล้วก็มีคลองด้วยครับข้างหน้านะครับ ติดคลองน้ำ ส่วนที่นาเราอยู่ตรงนี้นะฮะ สิบเอ็ด ไร่นะครับ นาเราอยู่ตรงนี้ ทำนาได้สองครั้งนะครับ ใครหาอยู่นะแปลงนี้แปลงไม่ใหญ่มากนะครับ สิบเอ็ด ไร่ แปลงนี้ก็ห่างพหลโยธินอยู่ ห้า กิโลนะ ขับเข้ามา ห้า กิโลนะครับ ไฟฟ้าก็ห่างประมาณ หนึ่ง กิโล ดินนี่ดีมาก ดินดีนะครับ ข้างๆตรงข้ามหรือว่าข้างหลังนี่เป็นที่นากันหมด ยังแปลงนี้ยังสร้างบ้านไม่ได้นะครับ เหมาะซื้อเก็บไว้ครับผม แปลงนี้โฉนดคุดแดงนะครับ ฟรีค่าโอนด้วยนะ ไร่ละ เก้าหมื่น นะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมเบอร์เดิมเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ฝากไว้ด้วยครับ